สวัสดีค่ะ พบกับครูเจแล้วนะคะ ในช่วงสนุกคิดกับคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูเจมีสิ่งของมาให้เด็กๆได้สังเกตกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันเลยนะคะ รูปที่ครูเจถือนะคะ มีมุม สี่มุมนะคะ แล้วก็มีด้าน สี่ด้านนะคะ รูปนี้เขาเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปค่ะ รูปนี้นะคะ อ่าเด็กๆสังเกตดูนะคะ มีมุม สามมุมนะคะ แล้วก็มีด้าน สามด้านนะคะ รูปนี้เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปค่ะ รูปที่ครูเจถือนะคะ อ่ามีลักษณะเป็นโค้งๆนะคะ รูปนี้เรียกว่ารูปวงกลมนะคะ ต่อไป รูปนี้นะคะ มีลักษณะเป็นโค้งๆเหมือนกันนะคะ แต่มีความยาวนะคะ รูปนี้เรียกว่ารูปวงรีค่ะ จากนั้นนะคะครูเจอยากรู้ว่าในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ มีรูปร่างลักษณะต่างๆอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เช่นกระดาษค่ะ สามเหลี่ยมนะคะ เช่น พิซซ่าค่ะ ก็คือส่วนของพิซซ่านะคะเด็กๆค่ะ ต่อไป วงกลมนะคะ เช่น หน้าปัดนาฬิกาค่ะ และวงรีนะคะ เช่น กระจกค่ะ ครูเจนะคะ ได้มีกิจกรรมนะคะให้เด็กๆนะคะ ไปสำรวจสิ่งของที่อยู่ในบ้านนะคะ ว่ามีสิ่งของอะไรบ้างที่มีรูปร่างตามที่ครูเจได้กำหนดให้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ